รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มองเมืองอาเซียน โดย แซงโกแบงเวเบอร์
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมองเมืองอาเซียนนะครับ
สวัสดีครับ
อีกครั้งพบกับเราทั้ง 3 คนแบบนี้ กับรายการที่จะนำเสนอครับ มุมมองต่างๆที่น่าสนใจความเคลื่อนไหวนะครับ
ครับ
ในประเทศต่างๆ ในอาเซียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมบันเทิง เรื่องของการลงทุน เรื่องของเศรษฐกิจเราก็คุยกัน อย่างช่วงแรกนี้เราจะพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจครับ ครั้งที่ผ่านมาเราคุยเรื่องของทองคำคุณผู้ชมที่ชมรายการเราบอกว่าชอบมากๆ เนื่องจากว่าได้เห็นว่าประวัติศาสตร์ของทองคำมันมีที่มาที่ไปอย่างไรในประเทศไทยของเรา แต่ทุกวันนี้ทองคำเนี่ยกลายเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงทางเศรษฐกิจ
ครับ ใช่ครับ และถ้าพูดถึงทองคำนะฮะถือเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะในการศึกษา
ครับ
เนื่องจากว่าทองคำแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยมันมีความแตกต่างกันครับ
อืม
วันนี้นะครับผมเอาเรื่องราวเกี่ยวกับทองคำนะฮะในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรในทางเศรษฐกิจ และในทางของคุณค่าทางจิตใจด้วยครับพบกับช่วงนี้ได้ครับเมืองเศรษฐกิจฮะ
ในเรื่องค่านิยมในอดีต ทองมีค่าสูงสุด มีคุณค่าทางจิตใจ แม้ว่าทองคำจะมีราคามากน้อยแค่ไหน แต่คุณค่าทางจิตใจระหว่างผู้ให้และผู้รับก็ไม่ได้ลดลง ทองไทยถูกสร้างสรรค์ผ่านฝีมือช่างทองไทยโบราณ ผ่านยุคสมัยผ่านแรงบันดาลใจโดยฝีมือที่ประณีต สำหรับเครื่องประดับทองสมัยใหม่ถูกสร้างสรรค์ให้ร่วมสมัยมากขึ้นตามยุคสมัยในปัจจุบัน แม้เวลาจะเปลี่ยนไปหลายยุคหลายสมัย แต่ค่านิยมของทองคำไทยยังคงมีคุณค่าทางจิตใจ แสดงถึงฐานะทางสังคม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคงเป็นเรื่องของการลงทุนทองคำ
ความนิยมของคนที่สวมใส่ทองที่ในสมัยที่ผ่านมาเนี่ยนะคะในสมัยโบราณเนี่ยนะคะตามประเพณีไทยเนี่ยเราจะเห็นว่า ตั้งแต่ ลูกเกิดนะคะมีที่เรามีลูกเกิดมาเนี่ยนะคะผู้ใหญ่ก็มักจะให้ของขวัญกันด้วยทองนะคะรับเมื่อเราแต่งงานนะคะ พ่อแม่ทางฝ่าย เจ้าบ่าวก็จะต้องยกสินสอดมาเป็นทองนะคะแล้วผู้ใหญ่ทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยก็จะตอบแทนมอบทองให้กับบ่าวสาวนะคะเป็นเหมือน สินสมรสอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ เรื่องเพชรนี่ยังมาเป็นทีหลังนะคะ ตามราชประเพณีก็คือว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยจะพระราชทาน เครื่องทองนะคะไม่ว่าจะเป็นหีบทองลงยาหรือว่าหีบหมากพานทองคำหรือว่าเครื่องถนิมพิมพาภรณ์ต่างๆเนี่ยให้กับข้าราชการแล้วก็เจ้านายนะคะตามยศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆค่ะเอกลักษณ์ของทองไทยนะคะ ก็คืออยู่ที่รูปแบบแล้วก็ลวดลายนะคะอย่างเช่นที่เราเห็นอย่างทับซวงที่ใช้ ประดับเวลาเราใส่ชุดไทยเนี่ยนะคะก็คือมันมีทั้งงาน ขึ้นรูปนะคะงานถักนะคะงาน ฝังนะคะฝังพลอยลงไปนะคะหรืออย่างเช่นแหวนนพเก้าอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เครื่องทองเนี่ยเราจัดแบ่งออกเป็นเครื่องทองสกุลช่างทองสมัยสุโขทัยนะคะ สกุลช่างทองเพชรบุรีแล้วก็เครื่องถมทองนครศรีธรรมราชแล้วก็เครื่องลายรดน้ำค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่จัดแสดงความแตกต่างก็คือเราจะเห็นได้ว่าสกุลช่างสุโขทัยเนี่ยทองสุโขทัยเนี่ยเป็นทองที่ใช้เปอร์เซ็นต์การทำทองมากที่สุดคือ 99 แทบจะเกือบ 100% 99.9% เลยนะคะกด 99% นะคะเพราะฉะนั้นทองสุโขทัยเนี่ยจะเป็นทองที่ละเอียดนะคะเราจะเห็นได้จากการ ที่น้ำหนักของทองก็เยอะนะคะแล้วก็ทองเนี่ยจะเป็นลักษณะของการ เรียกว่าลงยาสีนะคะที่เราเห็นซึ่งจะแตกต่างจากงานทองเพชรบุรีทองเพชรบุรีเนี่ย จะเป็นทองทำถักเป็นส่วนใหญ่จะเป็นถักด้วยมือต่างๆนะคะแล้วก็เราจะเห็นอย่างเช่นเวลากระดุมของชุดไทยที่คนสวมใส่เนี่ยนะคะก็จะเป็นทองสมัยเพชรบุรีเป็นกระดุมสัตตบงกฎอย่างนั้นอะค่ะคือทองสมัยเพชรบุรีนะคะส่วนเครื่องถมทองส่วนใหญ่ที่มีชื่อเสียงก็คือถมทองนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะซึ่งมีกรรมวิธีเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องถมทองถมเงินถมทองเนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่เงินเป็นส่วนใหญ่นะคะมีการขึ้นรูปด้วยเงินก่อนนะคะแล้วถึงนำไปแกะแล้วก็ใช้เราเรียกว่าน้ำยาถมน้ำยาถมเนี่ยก็คือตะกั่วบวกกับทองแดงนะคะ ลงไปผสมแล้วเสร็จแล้วก็มีการนำไปเผาแล้วก็มันจะออกมาเป็นเครื่องเป็นออกเป็นสีทองปนเงินนะคะเป็นเรียกว่าถมเงินถมทองค่ะ ทองดั้งเดิมเนี่ยกับทองร่วมสมัยเนี่ยนะคะโดยตัวน้ำหนักทองเนี่ยก็จะใกล้เคียงกันนะคะแต่ความแตกต่างเนี่ยจะอยู่ที่รูปแบบและก็ความละเอียดนะคะอย่างที่เราเห็นเนี่ยว่าถ้าเป็นทอง โบราณเนี่ยความละเอียดจะมีมากนะคะยิ่งรายละเอียดมากเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งอาจจะต้องใช้น้ำหนักทองที่น้อยลงไปเพื่อที่จะสามารถรีดทองให้ขึ้นรูปให้ได้ตามความละเอียดของ รูปแบบนะคะทีนี้ทองที่จัดแสดงอยู่ในสสป.ในหอสุพรรณพัฒน์เนี่ยนะคะเป็นทองโบราณที่จัดทำขึ้นโดยกาญจนาภิเษกช่างทองหลวงซึ่งอยู่ในพระบรมมหาราชวังซึ่งตอนนี้สมเด็จพระเทพรัตน์เนี่ยนะคะทรงดูแลอยู่เนื่องจากว่าพระองค์ท่านต้องการที่จะอนุรักษ์ทั้งสกุลช่างทองโบราณแล้วก็ ตัวช่างทองเองนะคะให้คงอยู่ คู่กับแผ่นดินไทยสืบไปค่ะ
และนี่ครับคือเรื่องราวของทองคำนะฮะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะฮะซึ่งมีความแตกต่างกันแต่ยุคแต่สมัยครับ
ครับ
แต่สิ่งที่เหมือนกันเนี่ยก็คือมูลค่าของมัน ทั้งทางจิตใจและก็ทางเศรษฐกิจฮะซึ่งมีความคล้ายคลึงกันอย่างมากฮะ
ครับทุกวันนี้เนี่ยคนในปัจจุบันยังใส่ทองกันอยู่ไหม
ครับ ใช่ครับผมทุกวันนี้เนี่ยคนยังสะสมทองแล้วก็เหมือนแบบ
เออ
ใช้เป็นเครื่องประดับอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ใส่แบบโชว์เหมือนเมื่อก่อนแล้วไงคือตอนนี้อาจจะน้อยลงหน่อยแต่คืออาจจะเก็บไว้ที่บ้านส่วนหนึ่งอะไรเงี้ย
ครับ หรือถ้าจะเป็นทองคำเพื่อการลงทุนก็จะซื้อเป็นทองคำก้อน
ใช่ครับทองคำแท่ง
อา
หรือเป็นพันธบัตรทองหรือเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเล่นทองแบบที่ไม่ใช้ทองคำจริงๆ
อืม ครับเป็นพวก Gold Future อะไรอย่างนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะครับวันนี้เราได้เห็นนะครับว่าเทปนี้สะท้อนให้เห็นเรื่องของคุณค่าและมูลค่าของทองคำที่แตกต่างกันในแต่ละยุคแต่ละสมัยนั่นเองครับเราจะพักกันสักครู่ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อยังมีประเด็นที่น่าสนใจกันต่อในช่วงหน้ากับเมืองพาณิชย์ครับ
อ่า ใช่ครับ
มองเมืองอาเซียน โดยแซงโกแบงเวเบอร์ มองเมืองอาเซียน โดยแซงโกแบงเวเบอร์
กลับมาติดตามกันในช่วงนี้นะครับเรากำลังจะให้ความสำคัญกับเรื่องของธุรกิจและก็การลงทุนโดยเฉพาะประเทศต่างๆในอาเซียนนะครับกำลังจะรวมตัวกันเป็น
ครับ
AEC หรือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปีนี้ 2558 ประเทศไหนโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจกันบ้างอย่างวันนี้เขาบอกว่าถ้าเปิด AEC นะครับประเทศนี้ถูกจับตามองการลงทุนจะคึกคักอย่างมากก็คือเมียนมา
ใช่ฮะประเทศเมียนมานะฮะเป็นประเทศที่ชัยภูมิดีมากๆนะฮะ
ครับ
ติดกับติดต่อหรือว่าสามารถเชื่อมโยงไปยังเอเชียใต้ได้มีทั้งไทยนะฮะอินโดนีเซียมาเลเซีย
ครับ
ข้างบนของเขาเนี่ยอยู่ที่จีนฮะติดต่อกับจีนทางซ้ายเนี่ยคืออินเดีย
อืม
แน่นอนครับว่าคนทั้งหมดรวมกันนะฮะอยู่ที่ 2,700 ล้านคน
อืม
ถ้าถือประชากรโลกนะฮะอยู่ที่1ใน3เลยนะฮะ
อืม
ใช่ครับผมและอุตสาหกรรมที่เป็นที่ต้องการมากที่สุดในประเทศเมียนมานะครับผมหนึ่งคืออุตสาหกรรมทางด้านโรงแรมครับ
ครับ
สองอสังหาริมทรัพย์นั่นเองการซื้อขายบ้านสามอุตสาหกรรมค้าปลีกค้าส่งนะครับผมและสี่อุตสาหกรรม วัสดุก่อสร้างและการสร้างตึกสร้างบ้านอะไรพวกเนี้ยครับ
ครับก็เป็นอุตสาหกรรมการก่อสร้างและวัสดุก่อสร้างที่ถูกจับตามองมากในครั้งนี้แต่ว่าเราเลือกมาหนึ่งในสิ่งที่เมื่อกี้มาโต้บอกก็แล้วกันก็คือธุรกิจโรงแรมครับเพราะว่าล่าสุดเองเนี่ยธุรกิจโรงแรมในกรุงย่างกุ้งของประเทศเมียนมาเองได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเราได้มีโอกาสไปพูดคุยกับโรงแรมที่ประสบความสำเร็จในกรุงย่างกุ้งกันด้วยนะครับไปดูกันดีกว่าว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จที่เมียนมาครับ
ครับ ครับ
มิงกะลาบา คำทักทายของประเทศที่มองเมืองอาเซียนจะพาคุณไปสัมผัส นั่นคือ เมียนมา
My name is Caroline Chia, the General Manager of Sule Shangri-La Hotel. I've been here for about 3 months. It's been a very busy 3 months for me here. Before coming here, I was in Bangkok at the Shangri-La Hotel Bangkok. And before that, I was in Hong Kong, in Beijing, in Shanghai. So 20 years with Shangri-La Hotels and Resorts, different positions, different cities. Every Shangri-La hotel is designed with the culture and the local elements in mind. So we in Sule Shangri-La here, the hotel is designed with a lot of Myanmar designs and Myanmar culture in mind. So in our guest rooms, our public areas, with the artwork in the hotel, etc. So we are different, and we want our guests, when they walk into the hotel, they will have a sense of place when they are here. We have 479 rooms in the hotel, comprising of 29 suites, including a presidential suite, 5 floors or 122 Horizon Club rooms with its own Horizon Club lounge, followed by 56 executive rooms, and the rest of the rooms are deluxe rooms.
แต่ละห้องโดดเด่นด้วยการออกแบบแนว Contemporary ซึ่งเติมเต็มด้วยเฟอร์นิเจอร์แบบ Exclusive Style ให้คุณได้สัมผัสความเหนือชั้น แล้วนอกจากนั้นคุณสามารถ chill out กับบรรยากาศภายในห้อง ด้วยแลนด์มาร์คอย่างมหาเจดีย์ชเวดากอง รวมถึงแม่น้ำย่างกุ้งอีกด้วย
First of all, the design of the hotel encompasses the Myanmar culture and artwork. Shangri-La Hotel, with 80 all over hotels all over the world, has got a very strong guest loyalty program called Golden Circle. Any guests who stay at Shangri-La Hotels anywhere in the world can earn points for their stay, and they can also redeem all these points in any Shangri-La hotels and resorts.
นอกจากนี้ทางโรงแรมยังมีบริการในส่วนของคาเฟ่สุเล แกลเลอรี่บาร์แอนด์รีสอร์ท ซัมเมอร์พาเลส แล้วเอาใจคนรักสุขภาพโดยโซน Health Center และ Swimming Pool อีกด้วยค่ะ
We want to be the preferred choice for our business as well as leisure travelers. The design of the hotel with all the Myanmar elements, it gives the guests a sense of place that they know they are in Myanmar and not just anywhere in the world. Our Shangri-La hospitality from the heart, every colleague here demonstrates our Shangri-La hospitality. The guests, we want the guests to feel like they are part of the family and they have a sense of belonging when they are here. Our people, for our Thai friends who are familiar with the Shangri-La Bangkok, you'll be able to feel the warmth and the caring from our colleagues as soon as you walk into the hotel. So we welcome you, for all our Thai friends, we welcome you to Yangon, to Myanmar, and the Sule Shangri-La.
และเมื่อมีการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับหลายๆฝ่ายเนี่ยคิดว่าครับประเทศเมียนมาเนี่ยควรจะพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงนะครับและก็การเจริญเติบโตของเศรษฐกิจที่มากยิ่งขึ้นครับ
ครับใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ประเทศเมียนมาเองนั้นถือว่าเป็นประเทศที่มีจุดเชื่อมโยงนะครับไปยังตลาดขนาดใหญ่นอกจากนี้เองยังมีมรดกทางวัฒนธรรมและก็สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจเราหลายๆคนก็อยากที่จะไปเที่ยวประเทศเมียนมากันนะครับมีทั้งวัดมีทั้งสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่น่าสนใจแบบนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนรวมไปถึงคุณผู้ชมเองก็ทำให้สนใจประเทศเมียนมามากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
ครับ ใช่ครับผมแต่ว่าหลังเบรกนี้เนี่ยอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะครับผมเพราะช่วงหน้านะครับจะมาพูดถึงละกันเกี่ยวกับ
ครับ
แวดวงบันเทิงของประเทศอินโดนีเซียกันนะครับผมใครที่ชอบดนตรีเป็นพิเศษเนี่ยห้ามพลาดเลยครับเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ
ครับ อืม
มองเมืองอาเซียน โดยแซงโกแบงเวเบอร์ มองเมืองอาเซียน โดยแซงโกแบงเวเบอร์
กลับมาติดตามกันในช่วงนี้นะครับแต่เราจะพูดถึงเรื่องของอาเซียนในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็บันเทิงกันบ้าง
ครับก็ถ้าเกิดพูดถึงศิลปินคนนี้เนี่ยแจ็คจอห์นสันเนี่ยรับรองว่าทุกคนต้องรู้จักแน่นอนครับ
ครับ โอ้รู้จักแจ็คจอห์นสันนี่ศิลปินโปรดผมเลยนะ
ผมเคยฟังเพลงเขาด้วยนะฮะ
นะฮะ
สไตล์เบาๆ easy listening มีเล่นกีตาร์อะคูสติกโปร่งๆฟังสบายๆริมทะเล
อืม ครับ เออชิ
อ่า
ใช่
ลๆ
ใช่
ก็เป็นเพลงแนวชิลๆนะครับผมวันนี้เรามีศิลปินหนุ่มชาวอินโดนีเซียมาฝากกันครับถือว่าเป็นแจ็คจอห์นสันเวอร์ชันอินโดนีเซียเลยครับไปรู้จักกับเขาในช่วงนี้ของรายการเราเลยครับ
ครับ
Hello, my name is Adhitia Sofyan. I am a singer-songwriter from Jakarta, Indonesia. I am still a designer, as in visual designer. I started to work in advertising agency in 2000, in late 2000, as a graphic designer, and then went become an art director. In 2005, we made our own company and appointed myself the CD, the creative director. And up until now, we still have the agency. It's a more of a digital agency at the moment. And I'm still doing it now. It started very long time ago. I've always played the guitar when I was young, since I was 14, and dreaming about actually playing on stage. I started writing songs seriously in 2008. Then I sent, actually for personal, I hear it for myself, the songs, with no intention of going serious as a singer-songwriter. But then I have the songs on my laptop recorded, and I've kind of sent them to a radio, which they had an independent charts for independent singer-songwriters, and they would play it on air. And I guess a couple of songs became #1 in that particular indie chart, and that's where my journey as singer-songwriter began. My first song is called Adelaide Sky. That's the song that I wrote. It's a pretty quick song. I wrote it for 10 minutes. In 10 minutes, it's on the first track on my first album, Quiet Down, released in 2008. It's still now the, I guess that's the, you can call it my signature song. I mean, every audience wants me, they want me to play it every time. We still play it every gig. So yeah, Adelaide Sky was my first song. I recorded everything at my bedroom, inside my bedroom. I was and still am I work in advertising. I didn't know anybody who worked in music, so I didn't know how to, you can rent a studio or let alone, I didn't have any budget to actually record anything like that. So at the time, it's fortunately that you can bring some of those expensive equipment to your bedroom, laptop, a few other devices. Part of, you can find stuff everywhere. You can, old stories that you have before.
You can make up stuff in your head. Part of it is what happened to you, and part of it is not. Part of it, you made up stuff that you think would be beautiful for the song. I've got some inspiration for words from watching movies. Sit down and procrastinate, and usually things will happen. <laughs> I was quite, well, I couldn't believe it. That was in 2008. I didn't think it would be, became top of the chart for a couple of songs for quite a few weeks. So yeah, it was very surprising. On the second album, it's still mainly the basic, it's still acoustic guitar and then singing, but I needed to have more instruments to wrap around it. So I started to have strings, homemade strings, that is. On the third album, we try to stretch it a bit. It became a more of a full band format. I've started to have other people work for me. That's the dream. That's the dream. The dream is to perform globally on a regular basis. I don't know. I think it's a bigger challenge for us in Asia as an independent singer-songwriter in Asia, because the international scene, what I think is very Western. It's very hard to go. It's, good God, one in a million, I guess, for an Asian act to go internationally like that. But I've started to go to Singapore and Japan. Probably more stuff will be happening again this year, hopefully. I don't know in this lifetime will that happen or not, but I'm just keeping it in my dream and that's it. Next album, of course. I'm always writing songs. I'm always collecting ideas. At the moment, it's still in collecting process. I have some ideas for the song that I recorded on my phone. Just a song structure and in the guitar intro, guitarist and all that. I still have to put words on it. In my experience, words are the hardest part because that's the soul of the song. Hopefully, I don't know, hopefully 2000, this year or next. This year or next, probably. The next will be the worst scenario. But hopefully something will happen this year. It's easier to come out with, to sell albums. The indie acts are quite, they don't have to Signed with any major indie labels or anything like that. We quite, if you have an idea, if you have songs, then you can make an album and sell it. It's not that hard. But that's just the first step. I mean, it's not, so what you have. You're an indie band, you have an album. Everybody has an album at this point right now. So <laughs> the thing is how you go to your next step and become big and get what you want. That's it. Too far away, I'll admit a cliche, things won't be the same without you. I'll be looking at my window, seeing Adelaide sky. Won't you be kind enough to remember? And I'll be hearing my own footsteps under Adelaide sky. Won't you be kind enough to remember me?
ศิลปินของอินโดนีเซียคนนี้อาทิเตียนะครับถือว่าเป็นศิลปินที่มีเอกลักษณ์แล้วก็มีความไพเราะมากในเรื่องของทั้งดนตรีแล้วก็เสียงร้องความนุ่มนวลแบบนี้ความกลมกล่อมแบบนี้แหละก็ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมเขาถึงขนานนามกันว่านี่คือแจ็คจอห์นสันของอินโดนีเซียครับ
ครับ ใช่ครับผมศิลปินคนนี้มีมากความสามารถจริงๆนะครับผมทั้งแต่งเพลงเองด้วย
อืม
ร้องเพลงเองด้วยครับถือว่าเป็นศิลปินคุณภาพคนหนึ่งเลยครับ
ครับ
ใช่ฮะศิลปินดีๆอย่างนี้นะฮะเราน่าติดตามเขานะฮะไม่ควรจะพลาดเพราะว่าดนตรีเนี่ยคือศิลปะที่ไร้ขอบเขตฮะ
อื้อฮือนะครับ
อื้อหือลึกซึ้งมาก
แน่นอนฮะ
จบกันด้วยคำสวยๆแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับสนใจศิลปินคนนี้อาทิเตียก็ไปหาเพลงของเขานะครับที่ถูกลิขสิทธิ์เนี่ยมาฟังเพื่อเป็นการสนับสนุนเขาด้วยนะครับหมดเวลาแล้วสำหรับรายการของเรามองเมืองอาเซียนขอบพระคุณสำหรับการติดตามจริงนะครับครั้งหน้าเรายังมีเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนเศรษฐกิจเรื่องของศิลปวัฒนธรรมแล้วก็บันเทิงในประเทศในอาเซียนที่น่าสนใจแบบนี้มานำเสนอกันเช่นเคยวันนี้เรา3คนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มองเมืองอาเซียน โดยแซงโกแบงเวเบอร์